สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP พิเศษนะครับผมก็นะครับทุกคน EP นี้ EP พิเศษอีกแล้วนะฮะโอ้โห EP พิเศษรัวๆนะครับทุกคนช่วงนี้ก็คือนะครับทุกคนที่ทำ EP พิเศษรัวๆเนี่ยก็เพราะว่าของใหม่นะครับมันดันเข้ามารัวๆนั่นเองนะครับทุกคนผมละท้อนะฮะและก็นะครับผมในตอนนี้ผมก็เติมเพชรมา 15,000 เพชรตอนนี้ก็เหลือ 14,000 เพชรแล้วนะครับทุกคนก็คือนะฮะวันนี้เติมเพชรมาเพื่อสุ่มของใหม่โดยเฉพาะก็จะเป็นนี่เลยจะเป็นในส่วนของ skin ปืนนะฮะไม่ใช่ชุดนี้นะชุดนี้มีหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเอาไปรีวิวให้ดูด้วยละกันนะครับสำหรับชุดพวกนี้ และก็ครับผมนี่เลย skin ปืนครับผมจะเป็นกล่องเลือก skin ปืนอันนี้เลยไม่รู้ว่าเป็นกล่องเลือกนะครับหรือว่าจะเป็นกล่องที่แบบว่าผมสามารถรับได้ทั้งหมดในนี้เลยก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะฮะก็กิจกรรมนี้8ทีอีกแล้ว คลิปที่แล้วนะครับไม่หมดตู้แต่ผมมั่นใจเลยคลิปนี้หมดตู้แน่นอน มาทุกคนเลือกของ2อย่างทิ้งไปนะฮะก็คือนะครับเดี๋ยวผมจะแกล้งด่า GM ต่อนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปที่แล้วนะครับผมด่า GM ไปแม่งออกให้กูเฉยครั้งที่3นะฮะมาเฮ้ย EP นี้นะฮะผมจะ สัญญากับทุกคนดีหรือเปล่าถ้า9เพชรเนี่ยว่าจะวิ่งแก้ผ้ารอบบ้านเนี่ย เอาดีไหมวะ ผมระแวงว่าทุกคนเอาดีเพราะว่าคลิปที่แล้วนะครับมันออกครั้งที่3นะครับ ครั้งแรกกับครั้งที่2ผมแกล้งพูดไปว่าถ้ามันออกเดี๋ยวจะวิ่งแก้ผ้า แต่นะฮะรอบที่3ดีนะผมไม่ได้พูดก็เลยไม่ได้วิ่งแก้ผ้าให้ดูนะฮะทุกคน คลิปนี้เอาไงดีวะอ่ะช่างมันผมคนจริงฮะมาถ้าออก9เพชรกูวิ่งแก้ผ้าฮะอ่ะจัดไปเฟี้ยวๆเลย ยังไง เฮ้ยเชี่ยระแวง เอ้ยก็ถือว่าได้อยู่ฮะเฮ้ยแพทนี้นะฮะปืนอักแล้วก็วิกเตอร์นะครับมัน buff ด้วยนะครับผมโอ้โหแม่ง buff ปืนที่แม่งโกงอยู่แล้วฮะโอ้โหเหลือจะเชื่อมา ครั้งนี้ถ้าออกวิ่งแก้ผ้านะฮะจัดไป อะไรวะเนี่ย มันคือกล่องอะไรวะเนี่ยเปิดไปดิ เกลือ อ๋อกล่องพวกนี้มีหมดแล้วนะฮะโอเคไปครั้งที่3ผมขอยันไม่พูดแล้วกันแม่งระแวงระแวงฮะจากคลิปที่แล้ว โอเคทุกคนไปกันต่อครับผม เอ้ยมา อยากลุ้นแบบเสียวๆหรือเปล่าฮะทุกคน ถ้าครั้งนี้ออกนะฮะ199เพชรผมจะวิ่งแก้ผ้าแล้วกู เอาจริงบอกเลยผมเอาจริงมา มันไม่ออกหรอกเห็นไหม มันไม่ออกหรอก GM แม่งมันล็อกไว้อยู่แล้วว่าไอเนี้ยผมจะได้ครั้งสุดท้ายเว้ยมันล็อกอยู่แล้วอะถ้าครั้งนี้ออกผมจะวิ่งแก้ผ้าอะ คอยดู คอยดู เห็นไหมผมบอกแล้ว อ่ะครั้งนี้ก็ไม่ได้อะ ผมจะวิ่งแก้ผ้าถ้าครั้งนี้ออกเนี่ยโอกาสแม่ง50-50เลยแต่โอกาสเนี่ยไอเนี้ยไอ skin ปืนอันเนี้ยมัน 90% เว้ยอันเนี้ยแม่ง10เผลอๆอันนี้99เว้ยทุกคน มา วิ่งแก้ผ้าครับผมรอบสุดท้าย เห็นไหม ผมบอกแล้ว อุ้ยเชี่ยเมื่อกี้หัวใจเต้นตึบเลยนะทุกคน ผมเต้นตึบจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะเฮ้ยเอาดีรอบสุดท้ายโอ้โหการันตีแมน มาทุกคนผมเปิดให้ดูเลยละกันนะฮะอ๋อมันให้เลือกนะฮะว่าจะเอาชิ้นไหน อันนี้มีแล้ว อันไหนมัน status สวยๆบ้างวะ ขอเช็คหน่อยดิอันนี้แม่นยำ2นะฮะ damage 2เฮ้ยดิ เดี๋ยวนะ อันนี้แม่นยำ2ใช่ผมจำสลับกันนี้นะฮะอันนี้แม่นยำ1 damage 1นะฮะแล้วก็อันนี้ damage 2ความเร็ว reload อันไหนดีวะ ผมคิดไม่ออกว่ะทุกคนเอาเป็นพาราเฟลดีกว่านะฮะผมชอบพาราเฟลมากกว่า อันนี้มันดูแปลกๆแปลกตานะฮะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โอเคเลือกไปเลยแล้วก็สวมใส่ไปเลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาไปรีวิวกันนะฮะทุกคนแล้วก็ไอชุดพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะทุกคนเฮ้ยมีระเบิดด้วยเดี๋ยวผมเอาสักนิดสักหน่อยละกันนะฮะ โอเคไปเดี๋ยวสุ่มให้ดูสักนิดสักหน่อย จัดไปทุกคน หมุน9เพชรไป เฮ้ยมันลด 31% ด้วยนะฮะ เฮ้ยได้ก็จีว่ะ เฮ้ยเปิดมาครั้งแรกคุ้มแล้วเฮ้ยคุ้มแล้วครับทุกคนเฮ้ยตู้นี้โคตรคุ้ม สวยงามครับผมระเบิดเฮ้ยได้แต่สิ่งที่มันไม่มีว่ะเฮ้ยตอนนี้ผมได้แต่แบบของที่ผมยังไม่มีอ่ะ เฮ้ย เหลือจะเชื่อ ไอวอดิไอวอ อันนี้มีแล้วนะฮะ ไปไอวอ สวยงามครับผมโอเคทุกคนตู้นี้ผมก็จัดหมดแล้วนะฮะก็คุ้มอยู่นะได้ชุดก็จิมานะครับทุกคนเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเคไปเดี๋ยวเราไปรีวิวของที่ได้มาทั้งหมดในเกมดีกว่านะครับแล้วก็สำหรับชุดนะฮะไอชุดอะไรนะชุดเสือใช่ไหมชุดเสือนะฮะเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะฮะว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวใส่ให้ดูเลย เดี๋ยวใส่แบบไปลงไปเล่นให้ดูเลยนะฮะทุกคน ไหนวะ หาไม่เจอวะเฮ้ยผมหาชุดมันไม่เจอวะทุกคน เดี๋ยวก่อนเอาดี เอาดี ไหนชุดเสือ เฮ้ยอยู่ไหนอะ เฮ้ยชุดเสืออยู่ไหนวะ เฮ้ยทุกคนไม่รู้ฮะเดี๋ยวค่อยไปใส่ในเกมละกันนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับผมก็คลิปนี้หมดไปเท่าไหร่จอแรกมี 14,500 ใช่ไหมหมดไปประมาณ
Nope.
เท่าไหร่วะ 2,200 เพชรนะฮะทุกคนก็น่าจะประมาณนั้นหรือเปล่าผมไม่มั่นใจอ่ะเฮ้ยดิไม่ใช่ดิหมดไป 1,800 1,800 เพชรก็คุ้มอยู่นะครับทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นโหมด 4-4 กันดีกว่าเอ้าเกมหมุนเกมแม่งกากให้ทุกคนตอนนี้เกมก็อัปเดตมาใหม่ด้วยเนาะแรงแกนก็ เปลี่ยนเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็น โลโก้แปลกๆนะทุกคนช่างมาแล้วกันก็ rank 44พี่ท็อปนะฮะก็อยู่ rank นี้เหมือนเดิมนะฮะทุกคนโอเคปะเดี๋ยวเราไปรีวิวของใหม่ในเกมกันดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวชุดเสือก็เดี๋ยวผมจะใส่ไปเนาะก็เดี๋ยวขอข้ามตรงนี้ไปแล้วกันเพราะว่าหาชุดไม่เจอนะฮะแม่งโคตรหาเลยหาชุดไม่เจอโอเคทุกคนไป let's go ครับผมไปรีวิวของใหม่กัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับซื้อปืนก่อนละกันนะครับผมปืนคู่เลยละกันนะครับทุกคนเฮ้ยเจอสาวซะด้วยเอ้ยสาวสองว่ะเฮ้ยสาวใต้สาวใต้ เมื่อกี้ผมเห็นนะฮะคนนี้สาวใต้นะฮะ สาวตรังสาวตรังนะครับผมผู้สาวคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย MK แฟนช่างแม่งฮะผมไม่รู้จักแล้วกัน หัวโยกหนึ่ง เมาหลอนเมาหลอนเมาหลอนเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้โหแหมเมื่อกี้เมาบักฮะ มีผู้สาววิ่งมาหาผม หัวโยกฮะ เบิร์ตตี้ เก็บ3อ่ะเกมนี้เก็บ3อ่ะปักธงแอคไปหนึ่งทีแล้วกัน เฮ้ยได้แค่3ตัวว่ะเศร้าอ่ะทุกคน เฮ้ยไม่ได้เก็บ4เลยอ่ะ นี่ไงทุกคนพาราเฟลเรามาแล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้ผมก็ใส่ชุดเสือมาแล้วนะฮะตามสัญญาชุดเสืออะไรก็ไม่รู้ ช่างมันแล้วกัน ไปทุกคน ไปกันต่อครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นพาราเฟลนะฮะ อันนี้น่าจะกากเอาเลือดอยู่นะเพราะว่ามันไม่มีอัตราการยิงอ่ะ status น่าจะกากอยู่นะฮะทุกคน ไปเสริมหัวฝั่งนู้นก่อนละกัน สวัสดีจ้าตัวเองเฮ้ยตรงนี้หน้าเพื่อนมีตัว ผมอ้อมก่อนละกันนะฮะ สวัสดีจ้าตัวเอง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะน่ะ ไปทำอะไรบนนั้นล่ะหนู โอ้โหก็ว่าอยู่อะไรมันแบบว่า สีเงินเงิน ดาวครับผม สวยงาม ปักธงต่อฮะนี่
ปัง
ของแท้อยู่แล้วบอกเลยว่าของแท้อยู่แล้วนะฮะ เฮ้ยมังกร
Nope.
Free Fire มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วฮะทุกคน โอ้โหอะไรวะเนี่ย มีมังกรซะด้วย ป้าโธ เกินปุยมุยเฮ้ยได้เปิดอีกกระบอกหนึ่งฮะ Kingfisher คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะฮะ skin ก็คล้ายๆกันนะครับผม ไป let's go let's go
Nope.
มังกรมันต้องยิงใช่ไหม ต้องยิงมังกรมันถึงจะตก airdrop มานะฮะ เฮ้ย เพื่อนเอาดีเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน down หมดเลย เฮ้ยน้องสาวคนนั้นเห็นผมหรือเปล่าเมื่อกี้ ดาวหนึ่ง ขอเปลี่ยนปืนเล่นหน่อยนะฮะทุกคน ชิบหายแล้วเพื่อน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ขอเล่นที่กว้างๆแล้วกันนะครับทุกคน ใครมันชุบตัวเอง เก็บสี่ไหมท็อปเก็บสี่ไหมท็อปเก็บสี่ไหม ขอลูดปืนหน่อยแล้วกันจัดไป ผมจะได้เก็บสี่ไหม เก็บสี่ไหมจ้าเก็บสี่หรือเปล่าจ้า เฮ้ยลูกซอง เก็บสี่ตึงๆ เก็บสี่ตึงๆแฮะ ของแท้บอกเลย แม่เกือบตายไปเหมือนกันนะช็อตเมื่อกี้มือสั่นเลยนะฮะทุกคน บอกได้คำเดียวว่ามือสั่นนะฮะ ของมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกคนระดับผมนี่ไม่พลาดแน่นอนนะฮะ ผมมันราชาเก็บสี่นะฮะเฮ้ยเฮ้ยสาวมาย่อเฮ้ยยิงแบบยิงโหดจนสาวย่อน้องๆคิดเอานะ
Nope.
ไปฝึกให้ได้เหมือนพี่นะฮะแล้วก็จะมีสาวมาย่อแบบนี้นะฮะทุกคนเอ้ยสาวมายงมาย่อหนูคิดเอาแล้วกันนะครับน้องๆที่ดูอยู่อ่ะ ใครอยากมีทรงมีสาวนะฮะใครอยากฮอตก็ฝึกฝีมือนะฮะให้มันโหดแบบพี่แล้วก็เดี๋ยวจะมีสาวมาย่อเอง ไอเนี่ยผมรำคาญมันนานแล้ว ผมรำคาญมันนานแล้ว สวยงาม airdrop เบิ่มเบิ่มโอ้โห โอ้โห โอ้โห สัตว์เอ้ยเพื่อนเอาไปหมดเลย หวัดดีจ้าตัวเอง เก็บ4ไหมเก็บ4อีกรอบไหม เฮ้ยเรียบร้อย ผมโอ้โหโดนซ้ำฮะ ชุบตัวเองไม่ทันนะครับทุกคนเอ้ยไม่เป็นไรดูเพื่อนดูเพื่อนเอ้ยนี่เพื่อนเราอย่างตึงบอกเลยเพื่อนเราอย่างตึงบัตตี้ชนะ 4-0 แบบชิวๆไอเกมสุดท้ายเนี่ยผมไปแกล้งตายนะครับทุกคนผมไม่ได้แบบพลาดหรือว่าอะไรหรอกผมไปแกล้งตายจริงบอกเลยผมแกล้งตายพูดจริงผมไม่โง่แบบไปเล่นอะไรกับลูกซองขนาดนั้นหรอกผมแค่แบบว่าแกล้งแบบอยากดูฝีมือเพื่อนในทีมไงเราเก็บ4ไปแล้วไงทุกคนเข้าใจไหม พอเราเก็บ4ไปแล้วเราก็แค่แบบว่าอยากดูฝีมือเพื่อนๆในทีมเฉยๆเห็นไหมผมล่อไปตั้ง10ตัวฮะ ไม่ไหวเลยแม่ผมแค่อยากรู้ฝีมือเพื่อนในทีมนะฮะว่าแบบว่าเขาจะเก่งแบบผมหรือเปล่าและน้องๆก็คิดเอานะผมเก่งจนแบบ สาวเข้ามาย่อผมอ่ะสาวตรังสาวตรังสาวใต้สวยบอกเลยแจ่มนะฮะทุกคนก็นั่นแหละก็ใครอยากแบบว่าอยากมีสาวมายงมาย่ออะไรเงี้ยก็ไปฝึกฝีมือให้มันตึงๆแบบพี่นะฮะเดี๋ยวมันก็มีเองไว้ทุกคนเชื่อพี่ครับน้องโอเคทุกคนก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวสำหรับของใหม่ไปนะครับทุกคนชุดนะฮะชุดเก่าเอามาขายใหม่ skin ปืนก็ skin ปืนเก่าเอามาขายใหม่นะฮะทุกคนไม่มีเชื่ออะไรใหม่เลยนะคลิปนี้เป็นของเก่าล้วนๆนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับก็พี่ท็อปเติมมา 15,000 นะฮะเพื่อมาสุ่มของให้น้องๆดูก็นั่นแหละนะฮะบอกเลยพี่ท็อปรักน้องๆที่สุดเลยนะครับผมและก็นะฮะสำหรับคลิปนี้พี่ท็อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมและก็นะครับสำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปนะครับทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว